ไมไม่ต่อทางนี้หรือทำไมไม่ไปทำงานทางด้านนี้
ก็จริงๆเนี่ยเราไม่ใช่อ่ะจริงๆแม้แต่อาชีพหมอที่เคยคิดฝันไว้ว่าจะเป็นเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ใช่
อ่า
นะครับเราบ้านเราในการแนะแนวมันต้องพูดว่าห่วยแตกอะนะครับ
เออแนะแนวการศึกษาเนี่ยนะเออ
คือมันแย่มากเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าเรา
ค่ะ
เรียนอยู่นี่เราอยากจะเป็นอะไร
อ่า
ชีวิตหลังการเรียนแล้วถ้าไปทำงานประเภทนี้จะต้องเจออะไรบ้างเพราะฉะนั้นเราก็ไปตามค่านิยมของสังคม
อ่า ใช
นะค่รับแล้วก็ไปตามเพื่อน
ค่ะค่ะ อืม
ก็พอไม่ได้ไปตรงนี้แล้วเนี่ยพอไปเข้ามีโอกาสเข้าไปทำงานฝึกงานที่โรงพยาบาลผมไปฝึกอยู่ที่ศิริราชเป็นเดือนนะครับเพื่อที่จะตรวจเลือดตรวจอะไรเจาะเลือดคนสิ่งที่เจอก็คือนี่ไม่ใช่ชีวิตฉันก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราต้องไปเรียนต่อ
อืม ค่ะ อ่า อืม
ในสาขาอื่น
ค่ะ
ซึ่งก็มีพี่ๆแนะนำบอกว่าจริงๆอย่างเราเนี่ยน่าจะไปเรียนเรื่องของบริหารธุรกิจ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก่อนไปเนี่ยมาลองทำงานดูสักนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็พยายามดิ้นรนที่จะสมัครงาน
อืม
ถามว่างานอะไรเหมาะก็มี พี่แนะนำเหมือนกันบอกว่าลองทำงานโฆษณาสิมันเป็นงานใหม่
ค่ะ อื
ท้าทายนะครับเราก็ลองสมัครดูหลายที่เขาก็ไม่รับ
มค่ะ อืม
นะครับจนในที่สุดเจอเจ้านายใจถึง
<chuckles> อ่า
ที่หนึ่งนะครับก็บอกว่าลองมาดูเพราะว่าสัมภาษณ์แล้วก็ชอบใจกันนะครับก็ได้ที่บริษัทเดนสึก็เป็นที่แรกที่ทำงานก็แต่พอทำงานได้สักปีหนึ่งเนี่ยซึ่งตามแผนเดิมที่ต้องไปเรียนต่อเนี่ยปรากฏว่ามันสนุก
ค่ะ ค่ะ อืม โอ้ อืม
มันสนุกมันชอบมันติดลม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยทำต่อมานะฮะทำต่อมาจนเพื่อนที่จบโทกลับมาแล้วมาทำงานเราก็นั่งดูเขามาสมัครงานแล้วเงินเดือนเขาน้อยกว่าเรา
ค่ะ อืม
เราอยู่ไม่เห็นต้องไปเรียนโทเลย
อืม
แล้วก็มีงานทำแล้วด้วยเงินเดือนก็เยอะกว่าเพื่อนฝูงที่จบโทมาจากเมืองนอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะทำโฆษณาเดนสึแล้วต่อมาก็ไปอยู่อีกบริษัทหนึ่งนะคะ DBNB
บริษัทหนึ่งครับ DMBNB ครับ
แล้วจนมาอยู่โอกิวีนี่แหละยาวสุดเลยซึ่งก็เป็นบริษัทที่ใหญ่
โยกิวี โอกิวี ใหญ่อยู่13 ปีครับ
นะคะ ค่ะ
เป็นบริษัทที่ดีเป็นโรงเรียนที่ดีแล้วก็ให้วิชาความรู้เรียกว่าปีกกล้าขาแข็งขึ้นมาก็เพราะที่โอกิวีนี่แหละ
ค่ะ ใช่ไหมคะ คือเป็นองค์กรที่ใครๆก็
ครับ
นะคะถ้าอยากจะไปรุ่งทางด้านโฆษณาเนี่ย
ใช้คำว่า firm ได้เป็น firm
ความจริงถ้าอยู่ที่โอกิวีก็รุ่งได้สามารถที่จะขึ้นไปเป็นผู้บริหารเพราะโอกิวีตอนหลังเขาให้คนไทยขึ้นเป็นผู้บริหารระดับสูงแล้ว
ผมเป็นกรรมการผู้จัดการของโอกิวีตำแหน่งสุดท้ายครับครับ
สูงอยู่แล้วใช่ไหมคะทำไมจึงยังไม่พอใจมาตั้งบริษัทโฆษณา
ก็มีตอนนั้นมี2เหตุผลนะครับเหตุผลหนึ่งเนี่ยก็มีความคันนะฮะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะตกลงตอนนี้เราก็เริ่มมีชื่อเสียงแล้วนะเริ่มเขียนหนังสือเริ่มสอนหนังสือมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมีลูกค้าติดเยอะตกลงคำถามมันคือเขาติดที่ตัวเราความสามารถเรา
อ่า ของตัวเอง อ่า ค่ะ อืม
หรือติดที่สถาบันเพราะมันเป็นบริษัทโอกิวี
เอ่อเริ่มบอกว่าแหมเขาชอบบริษัทเลยเออฉันมีฝีมือจริงหรือเปล่า
อันนั้นคือคำถามที่หนึ่ง ครับ ใช่อันนั้น
ก็ท้าทายตัวเอง
เป็นความท้าทาย
ค่ะ
นะครับกับ อันที่สองก็คือตอนนั้นพอดีเปลี่ยนเจ้านายด้วยประธานที่
อืม
เป็น ดูแลทั้งกลุ่มโอกิวีเนี่ยเปลี่ยนจากประธานที่เป็นคนไทย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเป็นฝรั่ง นะครับซึ่งฝรั่งที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยมีความไม่เข้าใจคนไทยอยู่เยอะ
อืมก็ ค่ะ
แล้วผมไม่สามารถจะ เรียกว่า
เปลี่ยนเขาได้อย่างรวดเร็ว
เปลี่ยนกับเขาได้
<laughs> ค่ะ
นะครับตรงข้ามเขาพยายามจะเปลี่ยนเรา
อืม อ่าค่ะ
นะครับก็เลยทำงานด้วยกันไม่ค่อยลงรอย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเป็นโอกาสที่ถึงเวลาละใจหนึ่งก็อยากออกใจหนึ่งก็
อืม ค่ะ
ไม่ค่อยชอบนายนะครับก็
ค่ะ
มีคนมาชวนพอดี
ค่ะ ทำไมเรามีความจำเป็นต้องไปรวมให้กับต่างชาติถ้าเราอยู่แบบ Creative Juice เล็กๆแบบนั้นมันอยู่ไม่ได้อะค่ะ
ครับ มี2เรื่องนะครับหนึ่งศักยภาพทางด้านการเงิน
อืม
นะบริษัทโฆษณาเนี่ยเป็นธุรกิจที่ต้องออกเงินไปก่อน ให้ลูกค้า
อืมโอ
นะครับออกเงิน้ไปก่อนยิ่งลูกค้าซื้อสื่อเยอะเราก็ต้องออกไปให้เยอะเนี่ยเราจ่ายไปก่อนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบริษัทจะโตเนี่ยมันต้องใช้เงินหมุนเวียนตรงนี้สูงมาก
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับถ้าระดมทุนของคนไทยถามว่ามีไหมมีแต่มีคนที่จะเสี่ยงกับเราน้อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับบวกกับถ้ามีต่างชาติเข้ามาถือเนี่ยนอกจากจะมีการเงินที่แข็งแกร่งแล้วเนี่ย โน้ตฮาวต่างๆนะครับกับ
อืม
relationship ที่เขาจะมีกับแบรนด์ต่างประเทศบางแบรนด์เนี่ยจะช่วยผลักดันให้บริษัทเราเติบโตได้เร็วขึ้น
ค่ะ ค่ะค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวยังมีเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการโฆษณาคือถ้าใช้ให้พูดตรงศัพท์สมัยใหม่ก็ Creative Economy ต้องพูดว่าอย่างนั้นเลยค่ะหนีไม่พ้นนะคะยังมีเรื่องราวจากคุณวิทยวัฒน์ชัยปราณีอีกมากมายนะท่านผู้ชมจะได้ชมจากรายการนี้ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
คิดถึงนีโม่เนาะไม่น่าเอาไปปล่อยเลยอ่ะ
ไปหากันไหม
สิทธิพิเศษเฉพาะนกแฟนคลับบินไปภูเก็ตรับสิทธิ์ดำน้ำเป็นคู่ที่เกาะราชาจากคนละ 2,200 บาทเหลือคนละ 600 บาท คลิกเลยที่ nokair.com ถึง 30 กันยายนนี้
Sawasdee Krungthep รายการแรกที่อัปเดตสังคมเมืองก่อนใคร ทุกข่าวสารและอีเวนต์ของคนกรุงเกิดขึ้นที่นี่ พร้อมท่องเที่ยว trendy มีสไตล์แนว Anywhere และปิดท้ายด้วยการแชร์มุมมองคนดังกับพันประภาทอล์กพบกับ Sawasdee Krungthep พรีเมียร์ทุกวันศุกร์4ทุ่มทาง TNN2 True Vision ช่อง 8 Anywhere ฉบับนี้พบกับ Lady First Issue สาวเปรี้ยวตะลุยเดี่ยวเที่ยวอินเดีย Solo Travel in India 10 Privilege for Lady 10 สิทธิพิเศษสำหรับสตรี An Indelible Glimpse of Shanghai ชมความรุ่งเรืองแห่งนครปารีสตะวันออกที่เซี่ยงไฮ้ ภูเก็ต The Performance of Monsoon Symphony ภูเก็ตชมทะเลที่แตกต่างในฤดูมรสุม Anywhere be what you want to be.
คือจริงๆในแง่ของ จากตัวเองนะจากทุกคนที่ทำได้ง่ายๆคือว่าคือต้องละอคติ แล้วก็หันมาคือคิดดีทำดีนะคะ คือคิดแต่ในเรื่องดีๆ คิดว่าเนี่ยสังคมแล้วก็เมืองไทยจะดีขึ้น
ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจงานโฆษณางานความคิดสร้างสรรค์นะคะวันนี้เราคุยกันประเด็นนี้ค่ะยังอยู่กับคุณวิทยวัฒน์ชัยปราณีนะคะเมื่อสักครู่ค่ะว่า ทำงานกับบริษัทญี่ปุ่นมาแล้วกล่อมเกลานะคะธรรมเนียมวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเขาแล้วก็ได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับทางด้านเกี่ยวกับ ของทางอเมริกาคือบริษัทโอกิวีนะคะ 13 ปีนี่นานมากนะคะ
ครับ ครับ
ตั้งบริษัทเอง คือใครๆก็ตั้งบริษัทเองแต่การตั้งบริษัทตัวเองนะคะแล้วภายในระยะเวลาเพียง3ปีสามารถผลักดันให้เป็นเอเจนซี่ที่ประสบความสำเร็จสูงสุด นะคะในวงการโฆษณาเนี่ย ทำได้ยังไงมันมีทางลัดเหรอหรือยังไงฮะ
ก็หนึ่งก็คงต้องบอกว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้มาที่โอกิวีค่อนข้างดี
อืม
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยทางโอกิวีเองอาจจะใหญ่เกินไปที่ จะมีความคล่องตัวในการปรับเปลี่ยนได้ช้าแต่พอเรามาทำของเราเองเนี่ย
อื ม ค่ะ
นะครับมันเป็นบริษัทที่เกิดใหม่เลยเราทำได้เร็วนะครับเราเลือกคนใหม่ได้หมด
ค่ะ อ
เราเลือืกทีมงานเองใหม่ได้หมดมาสร้างกันใหม่แล้วก็สร้าง
ม อืม
culture วัฒนธรรมองค์กรใหม่
อืม
นะครับแล้วก็ในรูปแบบหรือว่าวิธีการทำธุรกิจแบบใหม่ๆได้อย่างรวดเร็วก็เลยสามารถ
ค่ะ ค่ะ
พุ่งขึ้นมาได้ค่อนข้างเร็ว
ค่ะเมื่อสักครู่พูดมานี่นะคือดิฉันเชื่อว่าท่านผู้ชมแล้วตัวดิฉันเองก็สนใจ
ครับ
ว่าเนี่ย การที่บางทีเราอยู่ในองค์กรบางอย่างนานๆเนี่ย
ครับ
มันก็จะเจอปัญหาเนี่ยค่ะเรื่องคนนะคะ เก่า
ครับ
ที่จะผลักดันคุณวิทยวัฒน์คะในเรื่องของการที่ไปหาคนใหม่ๆ
ครับ
แล้วก็ได้ความคิดใหม่เนี่ยมันมาไงมันไม่ได้หาง่ายๆนะคะ
คือจริงๆส่วนมากก็ไม่ใช่คนใหม่ในวงการ
ค่ะ ฮะ
นะครับเพียงแต่ว่าเป็นคนเดิมๆที่เรารู้จักเนี่ยและหลายคนเนี่ยก็เคยอยู่โอกิวีด้วยกันมาแล้วเขาอาจจะไปอยู่ที่อื่น
แต่ อืม ค่ะ
นะครับเราก็รู้ว่าคนนี้เป็นแบบไหน
อืม
เราก็มีความตั้งมั่นไว้ว่าบริษัทเราจะเป็นแบบนี้เราอยากได้คนแบบนี้เราก็ไปเลือกชวนมา
อืม ค่ะ อืมอ่าฮะค่ะ
เราต้องการคนมีประสบการณ์นะครับก็มาร่วมก่อตั้งด้วยกัน
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยก็รับเด็กใหม่ๆที่จบ
อืม
fresh fresh เลยก็มี
ค่ะ
จากมหาวิทยาลัยนะครับหาเด็กที่เราคิดว่ามีพลังแล้วก็มีความคิดใหม่ๆนะครับซึ่งค่อนข้างดีเพราะว่าเด็กใหม่ๆเนี่ยก็ให้ความคิดมุมมองของคนรุ่นใหม่ๆกับพี่ๆได้เยอะ
ค่ะ มี อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับมันก็มีการผสมกันลงตัวเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดทีมงานที่แข็งแกร่งขึ้นมา
อืม ค่ะ ถ้างั้นวกกลับเข้ามาในอาชีพจริงๆของนักโฆษณาเนี่ยหรือบริษัทโฆษณาเนี่ยสิ่งที่เราขายได้เลย
ครับ ครับ
แล้วต้องขายแล้วต้องเป็นคุณสมบัติของเราเนี่ยค่ะ
ครับ
มันคืออะไรคือเรารู้อยู่แล้วว่าหนึ่งเราต้อง เราต้องแข่งขันใช่ไหมคะ เราต้องมีความคิดสร้างสรรค์
คือแต่เดิมเนี่ยถ้าในเรียกว่าโมเดลเก่าของการทำธุรกิจโฆษณาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนก็จะคิดว่าขาย Creative Idea
อ่า
นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย
และครีเอทีฟที่ว่าก็คือโฆษณาอย่างเดียวเลยนะทำโฆษณาให้ฉันหน่อยเออ
<laughs> คือโฆษณา นะครับ แต่ปัจจุบันมันไม่ได้คืองานโฆษณาเนี่ยต้องยอมรับว่ามันเป็นอะไรที่ใครๆก็ทำได้
ค่ะ ไม่ อ่า อ่า
นะครับแม้แต่เถ้าแก่บางคนเนี่ย
ค่ะ เขาก็
ไม่จ้างเอเจนซี่โฆษณาเลยเนี่ยเขาก็คิดหนังโฆษณาของเขาได้
อ่า
แล้วก็ไปจ้าง Production House หรือกองถ่ายถ่าย
ให้ทำ อืม
โดยตรงได้นะครับเพราะฉะนั้นไอเดียมันเกิดขึ้นจากใครก็ได้ในแง่ของการเป็นโฆษณา
ค่ะ
แต่ไอเดียที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นที่มันลึกกว่านั้นเนี่ยมันมีเรื่องของไอเดียที่ใหญ่
อืม